ความเชื่อความศรัทธาเรื่องโชคลาภยังหลั่งไหลแน่นวัดร้างกลางป่าเมืองชุมพร หลังจากงวดที่ผ่านมามีชาวบ้านถูก 3 ตัวตรงได้เงินมากถึง 2,500,000 บาท และยังมีคนถูกรางวัลที่ 2 จำนวน 2 ใบ รางวัลที่ 4 อีก 5 ใบ และเลขรางวัล 2 ตัว 3 ตัวอีกจำนวนมาก ที่บริเวณที่พักสงฆ์ร้างกลางป่าเมืองชุมพร หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดเขาเจดีย์วิสัยไตรรัตนาราม หมู่ที่ 1 ตำบลวิสัยเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่กลางป่านานหลายปี จนกระทั่งมีชาวบ้านเข้าไปพบโดยบังเอิญ แล้วถ่ายภาพนำไปโพสต์ลงสื่อโซเชียล จากนั้นมีคนแชร์ภาพต่อจนถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาล กลายเป็นข่าวโด่งดังทำให้มีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้สักการะขอพรขอโชคลาภกันจำนวนมาก หลังจากที่เป็นข่าวโด่งดังตามสื่อต่างๆ มานานกว่าครึ่งเดือนแล้ว ยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปกราบไหว้สักการะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์พระเจดีย์ทำเจดีย์มะแปดประติมากรรมทางพุทธศาสนา และขอพรขอโชคลาภจากรูปปั้นตามวรรณคดี รูปปั้นตามความเชื่อ กันอย่างต่อเนื่องทุกวันตั้งแต่เช้าจดเย็น โดยเฉพาะก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือวันหวยออกบรรดาชาวบ้าน และนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่มีความเชื่อเรื่องโชคลาภเข้าไปกราบไหว้จุดธูปจุดเทียนปิดทอง วางดอกไม้ วางพวงมาลัยโรยแป้งทาแป้ง รูปปั้นรูปประติมากรรมตามวรรณคดีตามความเชื่อ ไม่เว้นแม้แต่ต้นไม้ภายในวัดร้างดังกล่าว ทั้งโรยแป้งทาถูหาเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงตามความเชื่อตามความศรัทธาของตนเอง โดยเฉพาะที่รูปปั้นเสือโคร่งลายพาดกลอนซึ่งเป็นเสือเจ้าป่าแห่งเขาเจดีย์แห่งนี้ที่อยู่ด้านบนใกล้กับกุฏิร้าง ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวถึงขนาดต้องเข้าไปยืนแถวรอคิวกันจำนวนมาก แล้วยกมือไหว้ตั้งจิตอธิษฐานล้วงไหจับไข่เสือเจ้าป่าที่มีตัวเลขเขียนติดไว้ เพื่อหาเลขเด็ด 3 ตัว ซึ่งทุกคนที่ล้วงไหจับไข่เสือเจ้าป่า จะถือว่าเลขที่ได้มานั้นเป็นดวงใครดวงมัน เพื่อนำไปเสี่ยงโชค ซื้อรางวัลประจำงวดนี้
ใช่ไว้เลยแล้วก็ใช่ไว้ ตอนตาเสือ ดูช่องไงไงหาให้เข้ากล้องเข้ากล้องมึงอะเหล เรายังขับไปในข้าวเหรอยัง ช่องไงเข้ากล้องมึง ของท้องถิ่นนะมีทุกวันนั้น ห้องชุมพรห้องท้องถิ่น
ได้ยังน้อง จริงมันเลยเลยอ้าว
นอกจากนั้นที่รูปปั้นกระต่ายซึ่งงวดที่ผ่านมามีคนขอพรได้เลขเด็ด 3 ตัวตรง แล้วไปเสี่ยงดวงทุ่มซื้อ 3 ตัวจมจำนวน 5,000 บาท ซึ่งปรากฏว่าถูกตรงๆทั้ง 3 ตัวได้เงินมามากถึง 2,500,000 บาท ซึ่งชาวบ้านก็ได้นำแป้งไปทาถูหาเลขเด็ดจากรูปปั้นกระต่ายกันจำนวนมากเช่นเดียวกัน
เจ้าเล่ฮอกเล่
ส่วนที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับรูปปั้นเสือรูปปั้นกระต่ายก็มีชาวบ้านนำแป้งขาวไปทา แล้วใช้นิ้วและฝ่ามือลูบถูให้ตนเองมองเห็นเลขเด็ด บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปขยายหาเลขเด็ด และบันทึกภาพเก็บไว้กันลืม และยังอีกหลายจุดที่ชาวบ้านกราบไหว้ขอพรเขย่าไม้เซียมซีเสี่ยงดวงหาเลขเด็ดกันอีกด้วย
ไม่จักตัวไหนบ่รู้บ่เห็นน่ะ แล้วก็มีกล้องไว้แต่มึงพอ
นายฤทธิ์เพ็ญสมบูรณ์อายุ 83 ปี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวิสัยเหนือ ในฐานะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์เปิดเผยกับทีมข่าวว่า หลังจากวัดร้างแห่งนี้ตกเป็นข่าวโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ เป็นเวลากว่าครึ่งเดือนแล้ว ทุกวันจะมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ทั้งที่มาแบบคณะทัวร์และมาแบบครอบครัวจากเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย มากราบไหว้สักการะพระพุทธรูป เจดีย์และประติมากรรมทางพุทธศาสนาเฉลี่ยวันละ 4-5,000 คนเลยทีเดียว โดยเฉพาะวันหยุดนั้นจะมีคนมากเป็นพิเศษ นายฤทธิ์กล่าวต่อว่านอกจากนั้นได้มีคนที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายคนได้มาแจ้งที่กองอำนวยการว่าหลังจากที่ตนได้มาทำบุญกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากรูปปั้นรูปประติมากรรมต่างๆทั้งพระพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อแม้นทำเจดีย์มะแปดรูปปั้นเสือรูปปั้นกระต่ายและจากต้นไม้แล้วโชคดีถูกรางวัลที่ 2จำนวน 2 ใบรางวัลที่ 4จำนวน 5 ใบเลขท้าย 3 ตัวเลขหน้า 3 ตัวและเลข 2 ตัวล่างอีกจำนวนหลายคนซึ่งหลายคนที่ถูกรางวัลก็จะมาแจ้งความประสงค์ขอทำบุญซึ่งคนที่ถูกมากก็ทำบุญมากคนที่ถูกน้อยก็ทำบุญน้อย นายฤทธิ์ยังบอกด้วยว่าที่พิเศษไปกว่านั้นคือมีคนในพื้นที่อำเภอสวีมาแจ้งที่กองอำนวยการว่าได้มาขอพรจากรูปปั้นกระต่ายแล้วนิมิตเห็นเลขเด็ดจนถูกหวย 3 ตัวจมตรงๆโดยทุ่มซื้อมากถึง 5,000 บาทแล้วมาขอบริจาคที่กองอำนวยการจำนวน 120,000 บาท
อะไรกับหลวงพ่อแม้นขออย่าให้จน
ช่วงนี้คนมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้เยอะไหมฮะที่
ให้รวยอย่างเดียว
เยอะครับ
วัดแห่งนี้
ก็ได้ ขอนั้นอยู่ที่สติปัญญาของ
ส่วนใหญ่มาจากที่ไหนที่ไหนบ้างครับ
ก็มาเกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับ
ท่านว่าท่านจะขอแบบไหนนั่นเองครับท่าน
อืม
ที่มาแล้วก็มาแจ้งที่กองอำนวยการว่ามาจากนั้นจากนี้
ตั้งจิต ให้ดีๆครับจิตต่อจิตใจต่อใจสะสมประสานกันด้วยบุญบารมี
อืม
เมื่อวานก็มาจากศรีสะเกษมาจากสงขลา
ของหลวงพ่อแม้น ขอให้ลูก อย่าได้จนให้ลูกไปรวยขึ้นไป
อืม
ทุกจังหวัดแล้วครับ
นะครับขอแบบนั้นก็ได้
ของประเทศไทยนี่มาทุกจังหวัดแล้ว
แล้วแต่ท่านที่จะขอแบบไหน
อืม
แต่ว่ามาเป็นคณะมาเป็นครอบครัวอย่างนั้นแหละ
นะครับไม่มีใครห้ามกันครับ ว่าอย่างไรว่าท่านไม่ได้เพราะ
ครับ
แล้วก็
ท่านทุกคนมีบารมีอยู่แล้ว
มีใครที่ โชคดีบ้างไหมฮะ
บารมีในตัวท่าน
อ๋อก็งวดที่แล้วก็โชคดี
มีน้อยมีมากอยู่ที่ท่านกระทำเท่านั้นเองถึงได้
หลายคน เขาถูกแล้วเขาก็มา
ท่านขึ้นมาบนนี้เปรียบเสมือนท่านได้ขึ้นมาบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะครับชั้น
อธิษฐานขอที่นี่แหละ
อืม
ที่หนึ่งในวัดเขา
นะก็
ว่า
เจดีย์วันที่ 6มี
มาทำบุญนะครับที่เขามา
ทำบุญ
นาครับทั้งหมด
ทำบุญเขาก็บอกว่าได้
9 วัน 9 คืนนะครับในวันนั้นขอผู้มีศรัทธาหรือ
ถูกที่รางวัลที่ 2 2 ใบ
ทุกคนนะครับ
อืม
แล้วก็รางวัลที่
มาเที่ยวได้ 2 หน
4 5 ใบ
อืม
วันนั้น
แล้วก็เลขท้าย 2 ตัว
ที่องค์พระใหญ่แล้วก็พอขึ้นมาปิดทองกับ
3 ตัวนั้น หลาย
อืม
ธรรมเจดีย์มะแปดกับหลวงพ่อแม้นเชิญติดตามชมได้นะครับวันนั้นด้วยนะครับ
ที่เอามา ทำบุญให้ คนถูกมากก็
มีทั้งหมด
ให้มากทำน้อยก็ให้น้อยตามความศรัทธา
วันที่ 6นะครับจะมีการทอดผ้าป่า
โดยเฉพาะเลข
นะครับ
สามัคคีนะครับหรือผ้าป่ามหากุศล
สามตัวได้ข่าวว่าถูกเยอะกันใช่ไหม
ฮะ
เลขสามตัวได้ข่าวว่าถูกเยอะกันใช่ไหม
นะครับในวันที่ 6 วันที่
ถูกเยอะครับ
ฉลองหรือว่า
อืม
เลข3 ตัว
องค์พระใหญ่วันนั้นครับ
3 ตัวหน้า 3 ตัวหลังนะ
วันที่ 6 มีนานะครับ
อืมครับผม
ครับ
จะได้
แล้วก็เลขล่าง2ตัว
ผ้า ยาวประมาณ200 เมตรนะครับขึ้นไปห่มให้กับ
คนหนึ่ง 2ใบ 3ใบอยู่อย่างนี้ครับ
องค์พระใหญ่ที่ชนเขาที่ท่านได้เดินผ่านหรือวิ่งผ่านประจำนะครับ
อันนี้ เลขนี่เขามีเลขเอาจากที่ไหนหรือว่าเลขดวงใครดวงมันหรือยังไงครับ
ไม่ว่าไปเหนือล่องใต้วันนั้น ท่านก็ให้พรอยู่แล้วทุกวันนะครับทุกวันทุกคืนนะครับตามอย่างนี้นะครับครับก็ขอเชิญครับท่านที่เที่ยว
ก็เลขที่มันมา ที่ต้นไม้เอาแป้งมาลูบที่กระต่ายที่เสือ
ก็ขอให้เที่ยวทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
อย่างนี้แหละ
ให้ท่านเที่ยวอย่าง
อืม
แล้วเขาก็มองเห็นแล้วเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ข้างล่าง
สบายให้ท่านเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ ให้ท่านเที่ยวด้วยบุญบารมีบุญ
อ๋อครับผม
นะครับ
กุศลหรือว่าธรรมะของหลวงพ่อแม้น
อืม
แล้วบางครั้งก็มีพิเศษหน่อย
ได้นะครับ ครับเชิญนะครับเที่ยวทุกแห่งทุกหนได้
อืม
ถูกหวย
อืม
สะดวกตรงไหนนะครับ
ใต้ดิน
อืม
นะครับ
ท่านไปขอพรได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็คนที่มาจากสวีไปถูกที่
ท่านไม่ต้องรีบ ท่านมาจากไกล มาหลายร้อยกิโลหลาย
กระต่ายนะ
อืม
ชั่วโมงนะครับเหนื่อยนักพักซะก่อนที่
ถูก 5,000 นะตัวจม
5,000 เลยโห
เก้าอี้รับรองนะครับท่านอยากทานกาแฟ
ครับ แล้วก็เอามาบริจาคให้ที่กองอำนวยการเนี่ย
ก็ขอเชิญครับมีกาแฟท่านทานอยู่ตรงนี้
120,000
พระ
ก็ประมาณ 19 วันแล้วสถานที่นี่ที่
สลักด้วยกับหินโบราณบนนี้ครับ
ได้ ดังขึ้นชื่อเสียงฮือฮาขึ้น
บนนี้หินบนนี้ไม่รู้สักกี่พันปีนะครับท่าน
นะครับ
อันนี้ขึ้นอยู่ว่าความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะ
ขึ้นไปดูได้เลยว่า มีจริงหรือไม่
อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน
จะได้ว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ 10ตาเห็นไม่เท่ากับมาสัมผัสในวันนี้ณวันนี้ทุกคน
แต่ก็มากันเยอะ วันหนึ่ง 4-5 พันคนแล้ว นะครับ เหมือนกับว่าหลวงพ่อแม้น
ที่ลงโซเชียลไปเขาแชร์ไปเขาคุยไปว่ามีจริงหรือเปล่า
ที่ท่านสร้างอยู่บนนี้ เหมือนดลจิตดลใจให้บรรดาพี่น้องที่ได้มา
ณวันนี้ท่านมาเห็นแล้วนะครับว่าจริงหรือไม่จริง
นะครับเพราะว่าที่นี้มันก็รกร้างมานาน
ถ้าหากว่าจริงได้จริงท่านมาเผาจริงณวันนี้ครับครับณวันนี้ให้ท่านขึ้นไปธรรมะเจดีย์มักแปดนี้ได้จริงๆนะครับ
จุดที่เข้ามากราบไหว้ขอ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ ขอลาภขอโชคขอลาภนะ
ครับ
ต้องขอโทษขออภัยด้วย
ก็มีทุกจุดแล้วครับ
ทุก
นะครับเพราะ
ก็
จุดเลยนะ
ว่า
ไปออกชื่อออกอะไรกันตามศรัทธาตามความเชื่อของ
พื้น ฐานเจดีย์ของมักแบบนี้ทรุดโทรมอยู่นะครับ
พี่น้องเราแหละ
จะสร้าง
นะครับเขาก็มากันเรื่อย
จะ บูรณะให้เสร็จก่อนจะมีการเฉลิมฉลององค์พระใหญ่นะครับ
มากันทุกวัน
ในวันนั้นท่านจะได้ขึ้น
นะครับ ก็ ที่ผ่านมาก็
ไปเวียนเทียนไปขอหรือว่าไปสัมผัสกับตัวท่านเองว่า
เยอะแยะทุกวัน มาทำบุญกันมาก วันหนึ่ง 4-5 พันคน
ใต้ฐานของพระเจดีย์มักแบบนั้นมีอะไรบ้างหรือว่ามีพระแก้วมีแก้ว
บางวันวันหยุดราชการนี่เต็มไปหมดแหละมันสถานที่นี่